สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน RECU ที่รักของอาจารย์มานพทั้งหลาย วันนี้วันที่ 26 เมษายนนะครับ ปลายละกำลังเข้าหน้าร้อนเต็มตัวแล้วนะครับ มันร้อนทั้งนอกร้อนทั้งในนะครับ วันจันทร์ผมก็จะพูดสองเรื่องเลย Greater Bangkok วันนี้ขอแถมเรื่องโดนัลด์ทรัมป์ยังไม่จบจะมาอีกนะครับนั้น topic สองอันเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับวันจันทร์ที่ผมพูดนะครับ อีกทีหนึ่งมีคนถามผมทำคลิปไปทำไม ผมไม่ต้องการขายของทำคลิปเพื่อบันทึกการเคลื่อนไหวของธุรกิจ real estate ผังเมืองและการตัดสินใจของผู้บริหารประเทศในสองระดับ ระดับกทม ซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยกับประเทศชาตินะครับ ซึ่งผลกระทบกับธุรกิจ real estate และผังเมืองเท่านั้นวันนี้ผมพูดสั้นๆกับอาจารย์ชัชชาติ เรื่องแรกอาจารย์ชัชชาติทำดีแล้วทำต่อไปทำให้จบงานยังไม่จบนะครับอันนี้อาจารย์ชัชชาตินะครับสองอาจารย์ชัชชาติกำลังเปิดตัว ทุกคนนึกว่าท่านจะเล่นกลับมาอีกทีเรื่องผู้ว่ากรุณาอย่ากลับ เหตุผลอยากผลักอาจารย์ชัชชาติขึ้นไปรับใช้ชาติระดับที่สูง ข้างบนเนี่ยขาดคนทำงานครับ ขาดคนทำงานกทมเปิดให้คนอื่นเขาทำเพราะนั้นชัชชาติเตรียมตัวไปสู่การเมืองประเทศชาติครับจบอาจารย์ชัชชาติสองกลับมาโดนัลด์ทรัมป์กับรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งของเรา คลิปอันนี้ผมจะพูดรัฐบาลนะฮะอ่อนวัยอ่อนวัยคืออายุไม่มากนะครับ กับหมาจิ้งจอกซึ่งกัดไม่ปล่อยเรื่องครับคราวที่แล้วเราก็พูดกันทุกคนก็พูดเหมือนกัน จะไปเจรจากับใครรู้ไหมรู้เขารู้เราซะหน่อยนะขงจื้อบอกว่าเราเจรจากับหมาป่าหมาบ้าหมาบ้าคนนี้ไปนัดเจรจากัดไม่ปล่อยครับรับรองได้ มันมีเรื่องระยะยาววันนั้นเป็นเรื่องระยะยาวขณะนี้เขารอจะกัดเราอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณอุ๊งอิ๊งต้อง take เรื่องนี้เป็น long term strategy ยาว ยาวเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ไม่รู้ แต่โดนัลด์ทรัมป์อยู่อีก4 ปีครับพวกนี้มันจะกลับมาเรื่อยๆกลับมาเรื่อยๆ แล้วการไปเจรจาของเราประเทศไทยกับโดนัลด์ทรัมป์ไม่ใช่ประเทศไทยกับอเมริกานะครับขณะนี้หมาบ้าเนี่ยครับก็ดีขึ้นมาหน่อย มีคนบอกให้หมาบ้า มันเกินเหตุแล้วมันเริ่มกัดตัวเองมากขึ้นทุกทีแล้วอันนี้คุณอุ๊งอิ๊งก็คือต้องยอมรับรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลอ่อนวัยนะครับอ่อนวัยคืออายุน้อยของด้อยประสบการณ์เพราะมันปีเดียวนะครับ ต้องมาตัดสินใจระดับเนี้ยนานาชาติเป็นเรื่องของ very technical เรื่องของการค้าขายระหว่างประเทศ bilateral alone เลย เพราะนั้นเลือกคนให้ถูกเขาที่แล้วผมพูด put the right man to the right job เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะเลยนะฮะพวกสื่อนะครับ สื่อของเราดีมากครับนะเพราะสื่อของเราเนี่ยเอาทุกหลายคนมาสัมภาษณ์ มีตั้งหลายคนน่ะนะ คุณธงชัยเนี่ยนะครับ คุณอะไรอ่ะคุณธวัชชัยนะครับ พวกนี้เป็นรัฐมนตรีคลังเก่าทั้งนั้นเลย เอามาให้หมด ถามทุกคนทำทุกคนว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่า เป็นเรื่องระยะยาว เป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าโดยเฉพาะ ประเด็นของมันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะฮะผมพูดอะไรนี่ละเดี๋ยวไม่ต่อรองเรื่องเปอร์เซ็นต์ท่านพิชัย มันเป็นเรื่องการค้ามันไม่สมดุล ตั้งโจทย์ให้ดี ไปตั้งประเด็นว่าหนึ่งเราจะค้าขายกันไหม ถ้าเผื่อเห็นว่าเราเอาเปรียบท่าน สร้างความสมดุลในการค้าไหมนะครับนะจากนะครับการ trade ทั่วไป fair trade นะครับ เป็น fair trade ไหม free trade เป็น fair trade ไหม free trade คือการค้าขายนานาชาติ ถูกกำหนดโดย World นะครับ WTO World Trade Organization เราตกลงกันแล้วจะเอาแบบนี้ นี่โดนัลด์ทรัมป์เห็นอย่างนี้ก็ปรับลิ้นโดนัลด์ทรัมป์เป็นไงครับ ลิ้นสองแฉกไว้ใจไม่ได้พวกเนี้ย วันนี้พูดอย่างนี้เช้าวันนี้พูดอย่างนี้ตายโหงคนแบบนี้คบไม่ได้ครับนะพลิกลิ้นอยู่ตลอดเวลา ขอเปลี่ยนเป็น fair trade in and out เท่ากันเรื่องแรกนะครับ จบอีกแล้วเรื่อง percentage เป็นเรื่องรองครับ แต่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับ เป็นอะไรครับ กัดไม่ปล่อยหมาบ้าเนี่ยเชื่อผมว่าเขาจะบอกว่าเรื่องนี้โอเค แต่เรื่องนั้นไม่โอเคอันนี้มีคำอีกคำเรื่อง non tariff นะครับ trade มีคำใหม่มาแล้วนะครับ ก็คืออะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องรอบๆกับการ trade เช่น อุยกูร์เนี่ยดูสิครับ เอามาเกี่ยวข้องตรงนี้นะครับสองก็ที่แล้วผมพูดแล้วเรื่องมะพร้าวกับเราใช้สัตว์เกินเหตุสามเรื่องการประมงเกินเหตุโอ้มีเรื่องเยอะเลย เรื่อง humanity มันจะเขาเรียกพวกนี้เขาเรียก non tariff นะครับ trade ไอ้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไอ้เสือพวกนี้มันจะหาทางกัดเราอยู่เรื่อย ไม่จบอะครับเขาบอกว่าเมื่อสงครามไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพเช่นเดียวกับการ trade เนี่ยฝากคุณอุ้งแล้วท่านเป็นเยาว์วัยครับ ไปเรียกคุณพ่อขึ้นมาติดประกาศนะฮะคุณพ่อหายไปติดที่หน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเลย ใครพบช่วยบอกหน่อยกลับมาหน่อยนะ เวลาต้องการไม่กลับ เวลาไม่ต้องการโอ้อะไรก็ไม่รู้ ท่านต้องออกมารับใช้ชาติ ความเห็นของท่านเป็นยังไง ท่านเป็นนายกสมัยที่เราต้องแก้วิกฤตด้วย ตอนนี้อยากจะฟังเหตุความเห็นของท่านออกมาพูดซะ แล้วคุณอุ๋งอิงครับ หมดเวลาแล้วครับ วางหมวกเดินออกมาเลยครับ ให้การเมืองมันหมุนไปท่านก็มีสองเรื่องครับ อย่าไปปรับครมท่านกำลังปรับครมอยู่ มันไม่เกิดดีครับสองลาออกจากนายกสามยุบสภาท่านมีสามอย่าให้ปืนจี้มาครับ ถ้าท่านไม่ออกรับรองมีปืนจี้มีลักตัวพาลักตัวท่านนายกคนนี้ไปปล่อยที่ดูไบเลย มันจะเป็นอย่างนี้ครับนะครับ อเมริกาเผอิญทหารไม่เข้มแข็ง ไม่งั้นไอ้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไปแล้ว แล้วปฏิวัติรัฐประหารไม่งั้นถูกยิงตายไปแล้วเหมือนเคนเนดีแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ตั้งสติ ว่าการเจรจาไม่จบครับ อย่าไปนึกไปเจรจามาแล้วจะจบนะครับ เหมือนท่านพิชัยสอนไม่จบ จะลากยาวเพราะนั้นเราต้องเตรียมให้พร้อม การเตรียมครัวให้พร้อมคือ เตรียมยังไงให้พร้อม พร้อมด้วยอาหารการกินเวลาสงครามเกิดขึ้น สองยุทโธปกรณ์รบสมัยใหม่ ไม่ใช่เรือบินนะครับ ไม่ใช่รถถังนะครับ เป็นอะไรอยู่ที่เชียงใหม่ไปดูซิวันนี้ผมจะทำคลิปที่สอดไว้ อเมริกาเมื่อก่อนเป็นมหามิตร เมื่อปีที่แล้วเนี่ยป้ายที่ผมสอนท่านเนี่ย190 ปีแห่งความเป็นมิตรกับอเมริกาและไทย forget it ขี้โม้อย่าไปเชื่อ เดี๋ยวนี้เรากำลังจะเป็นคนรู้จักกันแล้วอย่าให้ร้ายถึงเป็นศัตรู เลิกค้าเลิกคบนะถอยหลังกันอีกก้าวกับอเมริกา ท่านไปดูคลิปดูดิผมฝากไว้เลยแล้วอเมริกาเนี่ย ผมฟ้องอีกอันหนึ่งเป็นความผิดของเทศบาลเชียงใหม่ ปล่อยให้มีการก่อสร้างโดยมีขออนุญาตได้ไงวะประเดี๋ยวมันถล่มมาอย่างเงี้ยนะครับ คนก่อสร้างก็มีแบบก็ไม่มี เอามาให้แต่ก่อสร้างยังไง ท่านทำผิดนะครับ ผมอยากให้พรรคฝ่ายค้านจี้ ท่านทำผิดกฎหมาย137ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ ไม่ใช่112ไปดูครับ เทศบาลนครเชียงใหม่ ท่านกำลังเอาหูเอานาไปตาไปไล่ เป็นหน้าที่ของท่านสำหรับพวกเราถอยมาก้าวครับ หายใจยาวๆครับ ต้องอยู่กับสงครามการค้าอีก3 ปีถอยมาตั้งหลักช่วยเหลือตัวเองนะครับ วันนี้สวัสดีทุกท่านขอให้ทุกคนโชคดี